สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Matrix SIM Matrix แทน Roaming โทรกลับไทยราคาประหยัด รับสายฟรีในต่างประเทศ โทร 02 696 9594 และ 02 696 9598 Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า ประเทศเกาหลีเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่เป็นแหล่ง shopping สินค้านานาชนิด โดยเฉพาะสินค้าสำหรับวัยรุ่นทั้งหลายค่ะ ถึงแม้ว่าหากมองโดยรวมจะคล้ายคลึงกัน แต่สิ่งที่ทำให้แหล่ง shopping เหล่านี้มีความน่าสนใจนั่นก็คือ ความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกได้ว่าเป็น character ประจำตัวของแต่ละที่ที่สร้างความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ ตัวสินค้าที่วางขาย หรือกลุ่มคนที่มาจับจ่ายซื้อของค่ะ อย่างเช่นที่นี่เลยค่ะ แหล่ง shopping ย่านฮงแด หรือถนนสายอาร์ตย่านมหาลัยฮงอิก แหล่งรวมความ in trend ของวัยรุ่นเกาหลี เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของวัยรุ่นเด็กแนวชาวเกาหลีจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะมิลาก็อยู่บริเวณฮงอิก Street ค่ะ ซึ่งฮงอิกเนี่ยนะคะเป็นย่านมหาลัยค่ะ ก็ลองเดินดูบรรยากาศดีกว่า เพราะว่ากำลังคึกคักกันเลยนะคะ ทั้งวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะมากันเป็นคู่ๆนั่นเป็นอะไรที่น่าอิจฉาสำหรับเกาหลีมากๆนะคะ เป็นประเทศที่โรแมนติกมากเลย แล้วก็มิลาชอบมากๆ ตอนนี้เนี่ยขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ เพราะว่าอยากได้รองเท้า อยากได้เสื้อผ้า อยากได้หมวก อยากได้แว่น อยากได้อะไรที่ in trend ทุกอย่างของเกาหลีเนี่ยอยู่ที่นี่หมดเลย เอาอะไรดี โอ้ร้านเครื่องสำอางก็มี
บรรยากาศของที่นี่จะเริ่มคึกคักตั้งแต่ตอนบ่ายๆ จะเต็มไปด้วยวัยรุ่น เด็กมหาวิทยาลัย รวมถึงวัยทำงาน และบรรดานักท่องเที่ยวที่ออกมาเดินเที่ยวเลือกชมเลือกซื้อสินค้าต่างๆ บางกลุ่มก็ออกมาแสดงความสามารถโชว์ผลงานด้านศิลปะ รวมถึงหนุ่มสาวที่มาหาร้านเก๋ๆนั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะ
แล้วถ้ามาช่วงปลายๆหน้าร้อนแบบนี้นะคะข้าวของที่นี่เขาก็จะลดราคาค่ะ เพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องแบบพยายามเอาของหน้าร้อนเนี่ยออกไปให้หมดเพื่อจะต้อนรับหน้าหนาว ตอนนี้ของก็เลยจะราคาค่อนข้างจะถูกนิดนึงแล้วก็จะลดราคาเยอะมาก โอ้กางเกงน่ารักมาก ที่นี่หน้าร้อนเขาใส่สั้นกันมากๆเลยนะคะ แต่เขาไม่ถือ เพราะเขาถือว่ามันร้อน อุ้ยสีน่ารักมาก แต่ว่ายังมีอีก ประมาณ 1,678.3 ล้าน เดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนดีกว่า
만나면 떨려와 이런 날 어떡해요. 내가 바보 같지만 이런 내가 부끄러
เขาขายถุงน่องค่ะตอนนี้กำลัง in trend เป็นถุงน่องที่แบบเหมือนเป็นรอยวาดรอยสักอะไรอย่างเงี้ย แต่มันน่ากลัวมีแต่ขาลอยไปลอยมา
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ เมื่อยามค่ำคืนมาถึง บรรยากาศของถนนฮงอิกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ จะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยล่ะค่ะ ถนนเส้นนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องราตรีที่คึกคืนไปอีกแบบ หากมีโอกาสมิล่ารับรองเลยล่ะค่ะว่าต้องเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่มาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอน สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ ร้านอาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี ที่นี่เขามีเมนูเด็ดๆ เอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากความอร่อยแล้ว ร้านอาหารคิมจูยังมีอาหารหลากหลายประเภทให้ได้เลือกชิมกันอย่างจุใจ อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลี มาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ และพบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับ gift voucher จากร้านอาหารคิมจูมูลค่า 500 บาท สัปดาห์ละ 5 รางวัล เพียงเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้รายการอาซ่าของเรา พาไปเที่ยวที่ไหนในประเทศเกาหลี พร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆ ผ่านทาง www.facebook.com/azathailand.tv ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ
너만 보면 난 기분 다 좋아요. 이름만 들어도 좋아, 목소리 들어도 좋아, 좋아 좋아 좋아, 너무 좋아 좋아 어떡해.